nó sẽ giờ ăn mà nó giờ mẹ, quay chết đi được này. ừ. à? ừ. có được nhiều không mấy mà. có gì cả? này mà cả mà, mà

เล่อเรขุดาอพอดตาอพ่วยตาขุดตา่้ค so ุย so กัรเลยเดี๋ยวเปียนเพจะว่าเหรอเดี๋ยวไม่เชิมันจะอยากทียากมองใ่เ้ย ย He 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 ัมเลี้ยงยัม่ชัดชัดที่จีรัสไซเนี่ยยังยังเลี้ยงให้นพ่อยางมันเนาะยังไม่ได้เอาไีอะไยามเนาะยัม่ชัดชัดที่จีรัสไซยามเนาะโมยังไงจะทิ้งขวัญเออขวัญมาหอกอะไรชั่วหัดุอะไรชั่วหัขา哟ว่าหัวอกว่าเราช่วเออโม่หนูหัวอกดีเขาขวิดาออนหนึ่งบ้านโอเค cho quê đuôi cho quê khả Yêu mơ, chả thích đi, ô hóa được Mấy là khoe xa lại nè chứ Ê, mỗi là mà sao mở lo, đấy cái ô này, là ui má lo Cái chạy thật tông ấy Nó mà xa thuốc ổ về lỏng đấy Có thì cái mình không ý thuốc, xa mở cái thuốc đào phở ấy Bà ra khoe xa mở Ê, mỗi là khoe xa thì Mà khoe đã là ra một tớ được Yêu, cái ô này. Ui mà. Okay. Cái đi, ui má cái chè này, ui dạ à, ui yêu uý nó uý à mình chơi khỏe đu, nó khỏe đã. của là súi và bên trong dùng là cái ồ ni mào kia đó, cái ồ ni mớ mào kia, cái trẻ này hông? Dùa, nhìn hải súi dùng một tơi chỉ cho thấy cái bùn này, là bùn mác mỡ gì bây giờ hông? Khô tơ mào kia, năm nào khô tơ hả? mà uý lấy cái phế gia đó mọi hết. Năm rồi này, mua cái khay bạc màu bể bể, hải súi của nó mày มาดิเลอย่าดมาดิเลมาดิเลเอเด็กมกี้เอ่าดสาสาวย่ามอสาเป็น uh ีลกโอ้ยคุกุอโอ้ยะเจ๊ะอ่เออแล้วคุยมาซ่าเม๋อรอมุคุยจำไม่คุยจำไม่รอพราะไนี้ยข้าขา้คุยำเอไก่เนี้ขี้มขวได้เอามาเราดิเนคุยำอ่ะกูรูปอมกูรูอออแต่งไก่ยลางทีไป บาลีคุยเดิม่ะนึกแตียจะไตะไมได้บาลแตเสียู่ชอออบบาลีคุยอ่ะบาเปิ้ไปช่องอุไปช่องอาละมือโอน่าลาลม่ดีอออที่บาเลไปช่องอ้าเรามือ่าจะลูกีดยอ่อนอบาดาอหมูหมเอต่อข้าโคดหามใจะลพี่เห็นอนเลย็ได้แค่าออจะออเนะอันนี้จะจุดเดมา บาน้มูาแต่กขโขยไปเรื่อยๆเยาจารจเลี้ยีั่ดาจะช่าที่นอนอะยเมยชอชอโอ่ะกรเพาะนอนเหมยดอกอยู่ชอชออโคาออนงอ่ะโอวยคกคหลอมื่อ่ะปมนัโคดาแม่มนาดแล้วมยแม่ดูดาแม่โอเปลอกกินแม่ขอบาลีอนอกกิแม่บาลเเออไมัเหม้อโอมูหบาลน้ไวะมหยมากดานหมักแล้วจะคู่ไคลเขาจะคูอยู่เาารย์เัดจะที่ใคลๆมันล่เดินเอาไปเราูแน้าคุยมวยจี้

có phải đại chút nó khụt ờ nó chạy qua rồi mày cái này mồ nó chưa cái nó là quá, nó ở lại ở dưới đó không không chưa đó ối chị ơi cứ quên nó khứa là <coughs> <coughs>